ทำแนวกันไฟ ดีขึ้นเยอะเลย แบบว่าไฟมาเราก็กันไว้
ครับผมในวันนี้นะครับทางหมู่บ้านวังไทรนะครับร่วมกับทางอบต.วังตะเคอนำโดยท่านนายกท่านปลัดนะครับทางส่วนราชการต่างๆก็มีหลายส่วนด้วยกันมาจากกศนนะครับมาจากตำรวจทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือตำรวจบกปทสนะครับมีมาจากโรงเรียนบ้านวังไทรมาจาก มาจากอีกหลาย ราชการหลายภาคส่วนนะครับทั้งรพสตอบต.โรงเรียนแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับก็โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนี้เพื่อที่จะตอบสนองนโยบายท่านผู้ว่าราชการจังหวัดในการป้องกันการเกิดฝันควันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วก็ป้องกันการเกิด ไฟไหม้เป็นไฟป่าที่จะลามเข้าในส่วนของป่าชุมชนบ้านวังไทรวันนี้ก็มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็ประชาชนโดยคณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามาทำแนวกันไฟก็ต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมกันตอบสนองนโยบายในครั้งนี้ครับ
ผมได้มาร่วมงานกับ ผู้ใหญ่ วังไทรครับหมู่สองวังตะคร้อ ที่มาเรื่องไฟกันไฟ เข้าป่า สมุนไพรหรือป่าชุมชน บ้านวังไทรครับมาป้องกัน กันไฟ ทั้งหลายหน่วยงานครับได้มาร่วมกัน แต่ท่านผู้ใหญ่เป็นหลัก ก็ผมเป็นในนาม นายกอบตวังตะคร้อได้มาร่วมกับท่าน ได้มาพาทำ กั้นไฟ เพราะว่าเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าได้แนะนำมาครับ ก็คงราบรื่นครับเพราะว่า พวกชาวบ้านพวกหน่วยงานต่างๆก็มาช่วยกันไม่ว่า โรงเรียนไม่ว่าฝ่ายป่าไม้ฝ่ายอะไรก็มาร่วมกันครับ